อ่าขอนมัสการอาจารย์ แล้วก็ อ่า ช่วยเชิญชวน ญาติโยมมาที่วัดนี้แล้วก็ อ่าขอ อ่าอวยพร บรรดาญาติโยมด้วยครับ
เจริญพรญาติโยม สาธุชน อาตมาภาพ พระครูวินัยธรนิคมโคสโกเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามบ่อดานตะวันออก สทิงพระ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะมีโยมมา ดูวัด แล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นวัดที่ เข้ามาแล้วรู้สึกร่มรื่นร่มเย็นนะ เป็นวัดที่ดินงามน้ำใสไม้ร่มลมพลิ้ววิวสวยอะไรประมาณนั้น ก็เลยอยากจะเผื่อแผ่ไปยังบรรดาญาติโยมว่า วัดเนี่ยมันน่าจะ ให้ความร่มรื่นร่มเย็นเพราะว่าอาวาสก็ดีอารามก็ดีนะ มันก็คือต้องให้ความร่มรื่นร่มเย็นนะเพราะฉะนั้น ในขณะนี้วัดสุวรรณารามบ่อดานตะวันออกนี้ก็ พัฒนา ไปสู่จุดนั้น ให้มีพื้นหญ้าน้อยกว่าพื้นคอนกรีต ให้มีต้นไม้มากกว่าต้นตึก มันถึงจะให้ความร่มรื่นร่มเย็นนะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนญาติโยมพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน ผู้ที่สนใจนะ ก็จะได้เข้ามาเพื่อ เรียกว่าชมวัด มาเที่ยวก่อนว่าอะไรประมาณนั้นนะ เพื่อที่จะพิสูจน์ความเป็นจริงว่าเป็นไป อย่างนั้นหรือเปล่านะสุดท้ายก็ขอ อำนวยอวยพรให้ ญาติโยมสาธุชนคนดีนะผู้ที่ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะวัดหนึ่งวัดไหนในประเทศไทยหรือที่ไหนก็ตามนะ ให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะไม่มีโรคไม่มีภัยนะให้สุขภาพ แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่ด้อยกว่าคนไม่จนกว่าใครมีความสุขตลอดไปแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญธรรม
ครับสาธุครับท่าน ครับที่ร่มเย็นอย่างไร อยากให้เพื่อนๆได้เห็นของจริง มีพื้นที่ให้ญาติโยมมาออกกำลังกาย นะฮะ มีราวจับมี อะอะไรให้ นะครับ อันนี้นวดเท้า ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ แม้กระทั่งเรื่องขยะก็มีการจัดการที่ดี นะครับ ท่านผู้ชมครับ อย่าลืม แวะมาเยี่ยมชม นะฮะ สนทนาธรรมกับท่านเจ้าอาวาส แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย